สวัสดีครับในคลิปนี้จะพาทุกท่านมาชมความสวยงามของอโกนิมาตัวนี้นะครับ ซึ่งกำลังออกดอกตัวนี้ฮะ จากการที่ได้ปักชำมา 4 เดือนนะครับ ตัวนี้ออกดอกแล้วนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งพันไม้ที่ค่อนข้างจะ มีราคาที่น่าสะสมนะฮะมีความสวยงามนะฮะดูเส้นกลางใบตรงนี้นะครับ ชัดเจนก็คือความเป็นสีแดงนะครับ ปลายใบจะออก โค้งและก็มี ความแหลมตรงนี้นะครับ แล้วชื่อของเขาก็ เป็นชื่อของความเป็น มงคลนามครับ เมื่อได้ยินชื่อแล้วก็อยากจะได้มา สะสมได้มาครอบครองสำหรับอโกนิมา โคตรเศรษฐีครับ วันนี้พามาชมกันแบบ สวยๆตรงนี้ครับผม ใบก็กว้างประมาณ 10 เซนติเมตรนะครับ ความยาว ประมาณ 15 เซนติเมตรนะครับ 15-20 เซนติเมตรนะครับ ความยาวตรงนี้ ข้อสังเกตตรงนี้ครับ ความแปลกสวยงามอยู่ตรงนี้ครับ เส้นกลางใบของเขาตรงนี้สวยงาม คล้ายกับเอาสีมาพ่นมาแต้มเลยนะครับเนี่ย แล้วก็เส้นด้านข้างก็จะมีความสีเขียว แกม เข้มแกมจางๆนะครับ ดูสวยงามนะ นี่ครับ ก็เป็นไม้ที่มีความนิยมกันมากๆในช่วงนี้สำหรับอโกนิมานะครับ ข้อสังเกตอย่างหนึ่งสังเกตที่ ก้านใบของเขาก็จะเป็น สีขาวครับผม ก็เป็นการปักชำ จากลำต้นนะครับสำหรับต้นอโกนิมาต้นนี้นะครับ ถ้าให้ดีก็คือได้แยกเงามาลงกระถางก็จะฟื้นตัวเร็วนะครับ นี่ครับก็ดูแลมาประมาณ 4 เดือนนะครับเนี่ยอโกนิมา โคตรเศรษฐีนะครับ ดูชื่อแล้วก็ เป็นมงคลนามที่น่าสะสมมากนะครับ นี่ครับเขาก็ ออกดอกให้ชมแล้วนะครับเนี่ยมันก็มียอดอ่อนมาด้วยนะครับ ก็มีความเขียว จางๆนะเส้นกลางใบก็ออกจะยังไม่ขึ้นสีแดงนะฮะก็จะเป็นสีขาวอยู่นะ ก็เป็นรอยสีแดงมันครึ่งใบนะครับ แล้วก็ ลักษณะเกสรดอกตรงนี้ดูกันชัดๆเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ การขยายพันธุ์ที่นิยมก็เป็นแยกเงาแล้วก็มีการ ปักชำลำต้นนะครับ นี่ครับให้ดูลักษณะ อโกนิมาโคตรเศรษฐีนะครับ ดินปลูกก็ ผมได้ผสมกับแกลบ แล้วก็รองพื้นด้วยขุยมะพร้าวสับแช่น้ำ2 คืนนะครับ แล้วก็มี อินทรีย์วัตถุ ผสมเข้าไปนะครับ จะช่วยให้ พืชนั้นเติบโตได้ดีนะครับ ก็ผสม ออสโมโคสไปด้วยนะครับ ก็ช่วยได้นะครับ พามาชมความสวยงามของอโกนิมาเนี่ย นี่ครับเส้นกลางใบโดดเด่นสวยงามสีของความเป็น มงคลนะใบ ราชาแห่งใบไม้เลยนะครับผมอโกนิมาโคตรเศรษฐีครับ นอกจากจะมีการสะสมในเรื่องของบอนสี ว่านเสน่ห์จันทร์นะครับ ก็มีอโกนิมานะครับที่เป็นกระแสความนิยม มากๆกันในช่วงนี้นะครับ ราคาก็ หลักร้อย จนถึงหลักพันนะครับ ครับต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามรับชมในทุกๆคลิปนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ